สวัสดีครับ มาถึงการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันนะครับ กับแผนรายได้ CoreNetwork ของ World Class Innovation หรือ WCI คือเรามีรายละเอียดมาพอสมควรเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญกันทำความเข้าใจโครงสร้าง โอกาส แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ของแผนเนี้นะครับ จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจนะ คือเขาบอกว่าสมัครฟรี
ใช่ค่ะ สมัครได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่าย
แต่ก็มีเรื่องเอกสารใช่ไหมครับ ที่ต้องเตรียมไว้ก่อน 3 อย่าง ถ้าจะรับค่าคอมมิชชั่น
อืม ใช่ค่ะ ต้องมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัญชีธนาคาร แล้วก็ใบสมัคร อันนี้คือจำเป็นเลยค่ะสำหรับรับเงินในอนาคต เตรียมไว้ดีกว่า
ครับผม
ใช่ค่ะ ที่ใช้กำหนดตำแหน่ง มี Gold 300 PV Platinum 900 PV แล้วก็ Diamond 2,000 PV คือตัว PV นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นเหมือนกุญแจปลดล็อกว่าเราจะมีโอกาสรับรายได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละขั้น
เข้าใจครับ งั้นพอพูดถึงรายได้ โอ้โห ผมดูในข้อมูลนี่ WCI เขาจัดมาให้ตั้ง 6 ทางเลยนะ
ใช่ค่ะ 6 ทาง เยอะทีเดียว
น่าสนใจมากครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยที่น่าจะเป็นตัวหลักๆ อันหนึ่งคือ โบนัสค่าแนะนำ5 ชั้น
ค่ะ ตัวนี้คอนเซปต์ก็คือเราจะได้เปอร์เซ็นต์จากยอดซื้อของคนที่เราแนะนำตรงเข้ามา แล้วก็ทีมงานในชั้นถัดๆไปด้วย
อืม
จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือยิ่งตำแหน่งเราสูงขึ้น เราก็จะยิ่งได้ลึกลงไปหลายชั้น อย่าง Gold เนี่ยได้แค่ชั้นแรก 100%
ชั้นเดียว
ค่ะ แต่พอเป็นแพลตินัมก็ขยับเป็น 3 ชั้นเลย คือ 100%แล้วก็อีก 10% 2 ชั้น
อ๋อ
ส่วน Diamond นี่ให้เยอะสุดค่ะ 5 ชั้น ชั้นแรก 100%แล้วก็อีก 10%อีก 4 ชั้นถัดไป
โห Diamond นี่ได้ลึกมากเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนว่าเขาเน้นให้สร้างทีมแล้วก็สนับสนุนทีมงานในแนวลึกนะคะ
เข้าใจเลยครับ คือยิ่งตำแหน่งสูง ยิ่งเหมือนมองเห็นภาพรวมใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ประโยชน์จากทีมที่ใหญ่ขึ้นตามไปด้วย ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งที่ดูสำคัญไม่แพ้กันคือโบนัส balance ทีม อันนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้คือเขาจะคำนวณจากคะแนน PV ของทีมฝั่งที่มียอดน้อยกว่าในแต่ละเดือน
อ๋อ ฝั่งที่น้อยกว่าหรือที่เรียกว่าทีมอ่อน
ใช่ค่ะ ทีมอ่อนแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีเพดานรายได้สูงสุดต่อเดือนไม่เท่ากันนะคะ ชัดเจนเลย อย่าง Gold สูงสุดได้เดือนละ 100,000 บาทแพลตินัมก็ 300,000 บาท
ครับ
ส่วน Diamond นี่กระโดดไปเยอะเลยค่ะ สูงสุด 1.2 ล้านบาทต่อเดือน
โห1ล้าน2ต่างจากแพลตินัมตั้ง 4 เท่าเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต่างกันเยอะมาก แสดงว่าโครงสร้างเขาให้รางวัลสูงจริง ๆ กับคนที่แบบว่าสร้างทีมได้ใหญ่ แล้วก็แข็งแกร่งสมดุลทั้งสองฝั่ง
อืม น่าสนใจ
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับคนที่สร้างองค์กรได้สมดุลจริง ๆ แล้วก็ขนาดใหญ่ด้วย แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือต้องมีการรักษายอดซื้อส่วนตัว หรือถ้าไม่ซื้อระบบก็จะหักจากรายได้เราโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เรายังได้รับโบนัสส่วนนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับ มีเรื่องรักษายอดด้วย แล้วโบนัส matching 3 ชั้นล่ะครับ อันนี้คืออะไร เสริมเข้ามายังไง
Matching นี่เหมือนเป็นโบนัสที่เราได้เพิ่มจากความสำเร็จของทีมงานที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
อืม
คือเราจะได้เปอร์เซ็นต์จากโบนัส balance ทีมของคนในองค์กรเราอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ได้จากรายได้ของเขาอีกที
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมยิ่งตำแหน่งเราสูงก็ยิ่งได้ลึกหลายชั้นอีก Gold ได้ชั้นเดียว 10% Platinum ก็ 2 ชั้น 10%กับ 5%ส่วน Diamond ได้ 3 ชั้นเลย 10% 5% 5%
แสดงว่าเหมือนกระตุ้นให้เราต้องช่วยทีมงานให้เขาเติบโตมีรายได้ด้วยเราถึงจะได้ matching เพิ่ม
ถูกต้องเลยค่ะ win-win ทั้งเราทั้งทีมงาน
น่าสนใจครับ แล้วโบนัสอื่นๆล่ะครับ มีอะไรเด่นๆอีกบ้างไหมครับ
ก็มีอีกนะคะ อย่างโบนัสเลเวล อันนี้จ่ายตามชั้นลึกได้สูงสุดถึง 15 ชั้นเลย ตามเงื่อนไขเขา แล้วก็มีโบนัสผู้บริหาร
อันนี้ดูใหญ่จัง
ใช่ค่ะ อันนี้อาจจะได้ส่วนแบ่งจากยอดขาย PV รวมทั้งบริษัทเลย สูงสุดถึง 16%แต่แน่นอนว่าสำหรับตำแหน่งที่สูงมากๆแล้ว เป็นเป้าหมายยาวๆไป
ครับ
แล้วก็มีโบนัสแฟรนไชส์สำหรับคนที่ลงทุนเปิดแบบว่าจุดกระจายสินค้าหรือ Stock ID Master นะคะ
เข้าใจครับ พอทีมเริ่มใหญ่ขึ้น การจัดการสายงานการวางคนก็น่าจะซับซ้อน ตรงนี้เขามีตัวช่วยไหมครับ
มีค่ะ เขามีระบบที่เรียกว่า Auto Plus Up กับ Auto Placement
อ๋อ auto
ค่ะ หลักๆก็คือระบบจะช่วยจัดวางสมาชิกใหม่ในฝั่งทีมที่เหมาะสม เพื่อช่วยสร้างสมดุลให้ทีม แล้วก็อาจจะช่วยอัปเกรดตำแหน่งให้อัตโนมัติด้วยถ้าเงื่อนไขถึง
ก็คือลดภาระการจัดการให้ผู้นำไปได้พอสมควร
ใช่ค่ะ น่าจะช่วยได้เยอะ
นอกจากเรื่องรายได้แล้วเหมือน WCI เขาก็มองเรื่องความมั่นคงระยะยาวให้ด้วยหรือเปล่าครับ เห็นมีพูดถึงตำแหน่งเกียรติยศ
อืม มีค่ะ มีพูดถึงตำแหน่งเกียรติยศต่างๆ ที่พอทำถึงแล้วเนี่ยจะได้รับสวัสดิการเพิ่มเติมอย่างเช่น ประกันชีวิต หรือว่าค่ารักษาพยาบาล
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปตามระดับความสำเร็จ ก็ถือเป็นอีกแรงจูงใจหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องตัวเงินโดยตรง
ครับผม งั้นสรุปสั้นๆนะครับ แผนรายได้ WCI คือมีหลายช่องทางรายได้ที่ผูกกับตำแหน่งหรือ PV แล้วก็ประสิทธิภาพของทีม ทั้งการแนะนำ การสร้างสมดุลทีม การช่วยทีมให้สำเร็จ
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากความเข้าใจในตัวแผนโบนัสอย่างละเอียดแล้วเนี่ยทักษะส่วนตัวหรือว่ากลยุทธ์แบบไหนกันแน่ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ ในการสร้างความสำเร็จที่มันยั่งยืนในเส้นทางเนี้ยค่ะ
อืม
คงไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจแผนอย่างเดียวแน่ ๆ ค่ะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆ